ง อยู่ เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ เมื่อปีที่แล้วทีมงานของเราได้ไปสำรวจเด็กๆหลายคนในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เราไปประทับใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่สมบูรณ์ไปด้วยความรักของสมาชิกในครอบครัว ทุกคนขยันขันแข็งช่วยกันทำงานนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ ที่คนเก่งหัวใจแกร่งวันนี้ เธอจะมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตาของชีวิตก็พลิกผันค่ะ เราได้รับแจ้งจากคุณครูของเธอว่า คุณพ่อล้มป่วยอย่างกระทันหัน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนยังไม่ทันตั้งตัว และทุกวันนี้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเธอนั้นได้แฝงเอาไว้ด้วยความอดกลั้นอย่างที่สุด เกิดอะไรขึ้นไปติดตามเรื่องราวของเธอกันค่ะ
ช่วงที่พ่อเขาเป็นมะเร็งนะคะเขาก็ แบบว่าเป็นความดันด้วยค่ะแล้วก็เส้นเลือดอะค่ะมันก็เลยมีเลือดซึมออกในสมองค่ะเขาก็เลย เป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งตัวค่ะด้านขวาอย่างเงี้ยค่ะ ห่วงเขาอะค่ะกลัวว่าพ่อเขาจะเป็นหนักมากขึ้นกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป็นห่วงแม่ค่ะก็กลัวเขาจะเครียดกลัวเขาจะเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ล้างหน้า
ครอบครัวเพิ่งรู้ว่าพ่อป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อกลางปี 2549 แม่จึงนำเงินที่เก็บไว้ทั้งหมดพาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี แต่ยังไม่ทันรู้ผลตรวจ พ่อเกิดอาการหน้ามืดหกล้มทำให้เส้นเลือดในสมองแตก ตอนนี้กลายเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวา
เขาก็จะจุกไปเลยค่ะ จุกแล้วก็จะไม่พูดก็จะเงียบ พอเราเริ่มบอกว่าเราเริ่มคุยกับลูกบ่อยๆเข้าบอกว่า ต้องประหยัดแล้วนะต้อง ช่วยเหลือตัวเองกันแล้วนะเพราะเราไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่กับเราอีกได้นานแค่ไหน
พ่อต้องหยุดการรักษาโรคมะเร็งชั่วคราว เพราะไม่สามารถเดินทางไปหาหมอเองได้ ช่วงนี้แจกันจึงต้องรีบกลับจากโรงเรียนให้เร็วที่สุด
พาพ่ออาบน้ำค่ะ แล้วก็พาพ่อมาออกกำลังกายค่ะ คิดว่าถ้าเกิดเราช่วยแบ่งเบาอะไรภาระในบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยดูแลพ่อ พ่อเขาอาจจะดีขึ้น เขาอาจจะมีกำลังใจแล้วก็หายไวๆค่ะ
ใจพ่อเนี่ยอยากจะไปหาหมอ มะเร็งนี่ก่อน ตอบแล้วเลยนะ แต่ทางนู้นเขาบอกว่าให้เรารอเดินได้ก่อน เราถึงไป แล้วพ่อได้กลัวว่า มันจะสายเกินไปหรือเปล่าคิดในใจว่า ต้องหายต้องหายเนี่ย
ก็มีท้อบ้าง นิดหน่อยค่ะ เห็นพ่อไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะทำยังไง ก็ไม่อยากให้เขาเป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่สบายใจอะเนาะ ก็กลัวเขาจะแบบไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะลูกยังเล็กอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหนี้สินเราก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ย ลูกก็กำลังจะใช้เงินกำลังจะเรียน
Can you make a sandwich for me? Answer is.
เทอมหนึ่งนี่ดูเขาตั้งใจเรียนดีนะคะ เพราะตอนนั้นพ่อเขายังไม่ป่วย พอเทอมสองนี่เทอมต้นเทอมก็ คือสมาธิเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความตั้งใจเขามีค่ะเขาเป็นเด็กร่าเริงปกติที่อยู่ที่ห้องนะคะเขาจะยิ้มตลอด ถ้าเราดูทั่วไปนี่เราไม่รู้หรอกว่าเด็กมีปัญหาอะไรอ่ะ
ช่วงพักกลางวันแจกันจะมาทำงานที่ร้านค้าสวัสดิการของโรงเรียน เพื่อนำเงินรายได้ 20 บาทในแต่ละวันเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเอง แต่ในช่วงนี้ยิ่งต้องประหยัดใช้ เพราะแม่ต้องหยุดงานจ้างมาดูแลพ่อ ครอบครัวจึงแทบไม่มีรายได้
ไม่มีอ่ะชีไปหมดแล้ว
ห่วงอนาคตเขาค่ะ กลัวแบบ กลัวเขาไม่ได้เรียนหนังสือ ห่วงจุดนี้มากค่ะ
ก็คิดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพ่อเขาก็ทำงานไม่ได้ไงค่ะ เพราะพ่อเขาเป็นตัวหลักแล้ว พ่อเขาเป็นอย่างนี้อีก เราจะเรียนได้แค่ไหนก็คิดเหมือนกันค่ะ ถ้าวันหนึ่งแม่บอกว่าเหนื่อยแล้ว ไม่มีเงินจะส่งแล้ว ก็คงจะ ถ้าแม่ขอร้องให้หยุดเรียนก็คงจะหยุดเรียนจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันไปไม่ไหวต่อจริงๆ ก็คงจะต้องหยุดเรียนค่ะ
ด้วยความที่แม่ต้องหยุดงานจ้างเอาไว้ก่อน ช่วงนี้จึงรับมะขามมาแกะอยู่ที่บ้าน เพื่อหาเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว หากใครว่างก็จะช่วยกันแกะ ได้ค่าจ้างกิโลกรัมละ 3 บาท ช่วยกันแกะมะขาม 3 คนแม่ลูก ใช้เวลาวันกว่าๆจึงจะแกะได้ 1 กระสอบ กระสอบละ 20 กิโลกรัม ได้ค่าจ้างประมาณ 60 บาท ต้องเร่งแกะไว้ให้มาก เพราะมะขามจะมีให้ทำอีกไม่กี่เดือน
คิดว่าเราน่าจะช่วยอะไรได้มากกว่านี้ อย่างตอนเลิกเรียนเราน่าจะมีงานทำ เราจะได้มีรายได้มาซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เสียงของพ่อเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าต้องเจาะคอเพื่อใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะทำให้มีลมออกเวลาพูด และการออกเสียงนั้นทำให้พ่อเหนื่อยค่ะ แต่ก่อนที่ทีมงานจะกลับพ่อก็ฝากบอกนะคะว่ารู้สึกเต็มใจและดีใจที่มีคนมาคุยด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของคนเก่งหัวใจแกร่งวันนี้กันต่อค่ะ เด็กอายุ 14 ปีอย่างแจกัน รับรู้สภาพปัญหามาโดยตลอด แม้จะกังวลอยู่ลึกๆ แต่ก็ต้องแบ่งเวลาสำหรับการหางานทำช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่ง โรงงานมะขามสารัฐรับเด็กนักเรียนเข้าทำงานในวันหยุด แจกันจึงมาสมัครทำงานที่นี่
ก็มาตั้งแต่โมงครึ่งค่ะ มาเข้าแถวค่ะ แล้วก็เริ่มงาน2 โมงค่ะ แล้วก็พักเที่ยงถึงบ่าย ก็ เลิกงานประมาณ5 โมงหรือ5 โมงครึ่งอะค่ะ ก็มีแพ็คของค่ะ แล้วก็ ช่วยเขายีมะขามบ้างอะค่ะ
ก็บอกว่าเราจนนะลูก หนูต้องช่วยกัน ทุกคนมีหน้าที่ ให้รู้หน้าที่ตัวเอง ให้รู้จักซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
เขาจะดูว่ามีงานอะไรเข้ามา แล้วเขาจะจัดตามความถนัดของแต่ละคน แล้วก็ถ้างานมันมากเขาก็จะเอาคนจุดอื่นมาเสริม แต่ว่าเด็กนี่จะอยู่ตรงจุดนี้ประจำ เพราะว่าตรงจุดอื่นนี่มันเป็นจุดที่ว่ามันต้องอาศัยความชำนาญจริงๆ
เขาอยากไปเองเลยค่ะเขาอยากจะช่วยตรงนั้น เราไม่ได้บังคับ เขาบอกว่าเหนื่อยก็หยุดลูกเขาบอกไม่เป็นไรแม่ ถ้าอยากจะทำ
ช่วงหลังแม่ผอมลงไปมาก แจกันจึงอยากให้แม่ได้อยู่กับพ่อที่บ้าน และขอเป็นเรี่ยวแรงในการหารายได้แทนพ่อ แม้จะไม่สามารถทำได้ทุกวัน เพราะต้องเรียนหนังสือ แต่รายได้เล็กๆน้อยๆ แจกันจะเก็บไว้ให้แม่ทั้งหมด
พนักงานประจำของเรานี่ก็จะตามค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ที่ว่า143นะคะ แต่ว่าเด็กนักเรียนเนี่ย ตามหลักเด็กนักเรียนนี่เราจะต้องดูด้วยว่า มันเดี๋ยวจะเข้าข่ายแรงงานเด็กใช่ไหมคะงั้นเราก็จะให้มาทำพาร์ทไทม์ในอัตรา120
ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัว ก็ เป็นเงินไปกินโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจกันพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อประคองความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของครอบครัว นั่นคือการที่จะได้เห็นพ่อกลับมาเป็นเรี่ยวแรงสำคัญของครอบครัวอีกครั้ง
ผมสู้ แต่ ไม่รู้ร่างกายมันจะสู้หรือเปล่า ผมก็ คุณ ราสะดำงานอีก ต้องการสู้
ภูมิใจค่ะภูมิใจกับลูกคนนี้มากค่ะ
มีความสุขค่ะ แต่ก็ มีความสุขที่ว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ยค่ะ มีพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ ครบค่ะ
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ก็อยากจะ ทำงานในโรงพยาบาลดูแลคนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะก็อยากจะมาดูแลพ่อเหมือนกันค่ะ
เรียนดี
โครงการสานรักเป็นกำลังใจให้แจกันด้วยการมอบทุนการศึกษาจนเรียนจบปริญญาตรี พร้อมกับมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก 10,000 บาท